เย้ สวัสดีทุกคนเลยวันนี้ฝากของแพงนะบูสต์พลังชีวิตทำยังไงนะคุณรู้ไหมว่ามีอย่างเดียวเลยที่จะบูสต์พลังชีวิตของคุณได้ก็คือการไปรู้แก่นแท้ในสัจธรรมที่เพียวเท่านั้นถ้าคุณรู้อย่างอื่นที่ไม่ใช่แก่นสัจธรรมที่เพียวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ความสงสัยกังวลแล้วก็ตอบเหมือนตอบคำถามไม่ได้อะเข้าใจว่าเป็นคำถามที่ค้างคาอยู่ในจิตคุณตลอดทั้งปีทั้งชาติพอไม่กระจ่างทำไมรู้ไหมก็แห้งเหี่ยวพลังชีวิตก็แห้งเหี่ยวนั่นหมายความว่าอะไรคุณไม่ได้เหมือนจูนกับ the power of subconscious mind ไม่ใช่แบบนั้นอีกนะก็เรียกว่า infinite intelligence หรือว่าซอสนั่นแหละหรือว่าเขาเรียกว่าปัญญาภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ภายในตัวคุณนี่แหละเวลาคุณแท็บพลังงานผู้สร้างเนี่ยหรือพลังงานที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเหมือนกับว่าคุณมีที่ปรึกษาส่วนตัวเพราะฉะนั้นคุณครูก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปปรึกษากับซอสซะเห็นไหมล่ะข้อนี้โคตรแพงเนาะอย่าไปปรึกษาชาวบ้านเพราะคุณไม่รู้หรอกว่าชาวบ้านเนี่ยระดับจิตเท่าไหร่คุณปรึกษาแบบไหนคุณได้ระดับนั้นแล้วมันจะไม่เคยไปไหนแต่เวลาคุณปรึกษา